สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณัฐพล ธรรมโชติ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ วันนี้ผมขออนุญาตมาแชร์แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเทียมนะครับ หลายๆท่านเนี่ยที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อม และได้รับการผ่าตัดข้อเข่าเทียมไปแล้ว แต่รู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จ หรือยังไม่สามารถใช้งานข้อเข่าได้เป็นอย่างดี อาทิเช่น หลังผ่าไปแล้วยังมีอาการปวดอยู่ หรือมีความไม่มั่นคง มีข้อติดไม่สามารถงอได้เต็มที่ ก็ทำให้ท่านมีความทุกข์ทรมาน และก็มีความสงสัยว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะครับ เรามีประสบการณ์ผ่าตัดแก้ไข ข้อเข่าเทียมเป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3 เพื่อแก้ไขข้อเข่าเทียมที่ไม่สำเร็จเนี่ยมากกว่า 100 ราย ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยเรามีทีมแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเปลี่ยนข้อเข่าและข้อสะโพก รวมทั้งมีหมอหัวใจ หมอวิสัญญี ทีมแพทย์ของเรา ได้ประสานงานกันเพื่อที่จะให้ท่านได้รับการผ่าตัดที่มีความปลอดภัย และไม่ทุกข์ทรมานทั้งระหว่างการผ่าตัดและหลังผ่าตัด เรามีการวิจัยเรื่องการระงับปวด ที่จะทำให้ท่านมีความปวดน้อยที่สุดนะครับ โดยการให้ยาในหลายๆตัวและให้ยาทุกระยะ รวมถึงมีการวิจัยเรื่องการให้ยาในช่องเหนือไขสันหลัง ซึ่งยาเนี่ยจะอยู่ในช่องไขสันหลังของท่านประมาณ 2 เดือน ทำให้ในช่วง 2 เดือนแรกภายหลังผ่าตัด ซึ่งเป็นช่วงที่มีความทุกข์ทรมานที่สุด สามารถผ่านไปได้โดยไม่ทุกข์ทรมานมากครับ ภายหลังการผ่าตัดแก้ไขข้อเข่าเทียมที่ล้มเหลว เรามีข้อเข่าเทียมชนิดที่สามารถที่จะทดแทน ส่วนที่กระดูกที่หายไป และให้ความมั่นคงจะทำให้ท่านกลับมาเดินได้ดี ในวันรุ่งขึ้นภายหลังการผ่าตัด และสามารถงอเหยียดเข่า หรือว่านั่งขัดสมาธิพับเพียบได้ครับ ผมหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ป่วยที่มีปัญหาข้อเข่าเทียมนะครับ ที่ได้รับการผ่าตัดไปแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ ท่านสามารถเข้ามารับการประเมินและการผ่าตัดแก้ไข โดยติดต่อเข้ามาทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้ครับ ทาง LINE ID และก็เบอร์ข้างล่างนี้ครับ